การผลิตเครื่องประดับเป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อนเสมอมา ด้วยความที่มันเป็นเรื่องยาก และต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก คุณจึงต้องมีใจรักงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะกำลังผลิตทองอยู่ หรือเพียงแค่ชอบเพชร บริษัท Bulunmaz ก็พร้อมให้บริการคุณที่ประเทศไทย เราพัฒนาเทคนิคต่างๆ ในการผลิตเครื่องประดับ นอกจากเครื่องจักรขั้นสูงแล้ว เรายังมีการแกะสลักด้วยมือจำนวนมากสำหรับการผลิตทองคำ เมื่อคุณต้องการความแวววาวบนเครื่องประดับ Bulunmaz พร้อมให้บริการคุณเสมอ เพียงแค่ดูวิดีโองานดีไซน์บนหน้าเว็บไซต์ หน้าเพจ Facebook หรือช่อง YouTube ของเรา คุณก็จะประหลาดใจว่าการทำโมเดลเครื่องประดับนั้น ง่ายและใช้ได้จริงเพียงใด การออกแบบด้วยมือเป็นวิธีการผลิตเครื่องประดับที่มีต้นทุนต่ำ และทำให้คุณได้ปลดล็อกจินตนาการของคุณเอง ยินดีต้อนรับสู่ Bulunmaz ไทยแลนด์